สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ อ๋อเห็นบ่ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับของวันที่ วันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะอันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แนวทางที่จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเอามาชมเลขเลยดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้หลุดไหม วันที่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ฮานอย เฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งนะ หนึ่งสองสองหนึ่งคู่จอดนะ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง ครับศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ส่วนชุดวินนะครับโอ้ยุง อืมอืมต้องเข้ามา ฝนตกกับยุงมันเยอะ มันไม่ยอมจับเลยมันบินตลอด มันเลยหาโอกาสฆ่ามันยาก เพราะว่า มันเคลื่อนไหวบ่อย ศูนย์กับหนึ่งนะครับตามนี้นะอ่าโอเคนะเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้เนาะ ไม่เจ็บไม่จนมาคง มาข้าง มามือนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ